Long drive, long night, the best night of my life with you, riding your hand on my hand. The thought of arriving kinda feels like dying. I don't want
ขอบคุณทางโรงแรม ทีมงานของโรงแรมนะครับ ที่เตรียมสถานที่ให้เราดีๆ ในวันนี้ แล้วก็อาหารในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ความสนุกที่จะเกิดขึ้นยังมีโชว์มีอะไรอีกมากมายนะครับ ก็ขอเปิดงานและขอเชิญทุกๆ คนมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
We can take the long way out to the country out of town. Let's get lost, I don't wanna be found. Let's get away now. And be careful not to crash. There's no defrost and we're steaming the glass. You in the road have a generous shoulder. We could pull over and say we took the long way.
Headlights, strobe lights, I see you, not quite. I can feel you inside. Time is just right for the moment. I don't want to go home. Take the long way.
With คุณตง and his crew with you อ่ะ มาว่าไง
เริ่มถ่ายแล้วเหรอ
ครับ
ครับผม
อ้าวคุณสัมภาษณ์หน่อยครับผม
วันนี้ผมกับเบิร์ตเบิร์ตกับฮาร์ดนะครับ
สวัสดีครับ
ได้มามีโอกาสร่วมกับทริปของ BKK Group และ BKK วิภาวดีนะเบนซ์ BKK นะครับ
เราอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดที่สนามบินจังหวัดตราด เพิ่งกลับมาจากเกาะช้างนะฮะที่กระจาปุรี
สวยมากเลยนะครับผม
นะครับซึ่งทางเบนซ์ BKK เนี่ยเขาจัดให้เป็นการส่วนตัวเฉพาะลูกค้า VIP 40 ท่านนะฮะแล้วก็มีคอร์สอาหารที่มาพร้อมกับไวน์
แต่สำคัญมากบรรยากาศที่เราร้องเพลงกันเนี่ยนะฮะเป็นการบรรยากาศที่กันเองกันเองอยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันมาแล้วก็ร้องให้นะครับผม
4-5 คอร์ส ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ผมกับเบิร์ตเล่นไปร้องไปแล้วก็สนุกไปนะฮะแล้วแขกที่มาในงานก็ชอบเพลงของพวกเรา แล้วเราก็ได้เล่นเพลงของคนอื่นที่เราชอบที่จะนำเสนอร้องด้วย
Simon Garfunkel ก็มีเล่นนะครับผมเป็นเพลงของ The Impossible ก็ใช่ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ได้ให้ผมกับฮาร์ดมาร่วมสนุกด้วยในครั้งนี้ครับผมแล้วถ้ามีครั้งต่อไปก็ขอได้เจอกันอีกนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ภูมิใจดีครับ
สนุกดีค่ะ
โอเคครับ ถ้าถือว่าทริปหน้านะครับ BKK Group จัดทริปอย่างนี้อีกสนใจไปร่วมกับกิจกรรมของเราอีกไหมครับ
คงไม่พลาดเหมือนกันค่ะก็เตรียมงานดีมากนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจทำงานทริปนี้นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสลองรถสมรรถภาพของเบนซ์ค่ะขอบคุณมาก
เยอะก็รู้จักคนได้หลากหลายว่ายังไง แล้วรู้สึกว่าท่านประธานโอเคมากเลยค่ะ
เช่นกันครับ
เฮียตรง
There's no stopping us right now. I feel so close to you right now.